ครับในช่วงเมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้เห็นภาพนะของที่มาในอดีตของชุมชนต่างๆ การตั้งรกรากถิ่นฐานของชาวจีน แล้วก็ชาวเชื้อชาติอื่นๆ หลากหลายนะในพื้นที่นี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเวลาที่รุ่งเรืองที่สุดของแต่ละตลาดในลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าพูดถึงที่คุ้งพยอมการค้าตอนตอนที่ว่าเราได้มารับรู้นี่การค้าช่วงนั้นดีดีมาก ขายของนี่เรียกว่าวิ่งขายดีกว่า วิ่งขายหมายว่าเราเราเราจะขายทั้งวันเลยอะ แต่สินค้าที่พูดนี่หมายถึงว่ามันเป็นสินค้าโชห่วยในบ้าน
ครับ
แต่ว่าคุ้งพยอมเนี่ยมันมีพื้นที่การเกษตรเยอะ
ครับ
มันก็จะมีชาวสวนชาวนาอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าหลักๆนี่มันมันมันไม่มีอะไรที่จะเป็นหลัก แต่ถ้าหลักๆในในคุ้งพยอมเนี่ยก็จะเป็นทั่วๆไปที่ว่าชาวบ้านเขาต้องซื้อกินกัน แต่ว่าคุ้งพยอมจะเน้นที่ว่า
แต่ถึงขั้นต้องวิ่งขายกันเลย
ใช่ในยุคที่ที่รุ่นที่พี่เข้ามาขายนะคือเรียกว่าต้องวิ่งขาย
ขายไม่ทัน
ทำกันทั้งวันเลยอ่ะ
ครับ
สมัยที่ผมอยู่เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นลูกหลานชาวบ้านโป่งมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะคุณพ่อก็อยู่ในตลาดบ้านโป่งนะฮะเป็นเรียกว่าลูกหม้อชาวบ้านโป่งโดยแท้นะครับคุณพ่อเนี่ยจำได้ว่าคุณพ่อเนี่ยย้ายจากตลาดบนซึ่งอยู่ด้านหอนาฬิกาบ้านโป่งเนี่ยนะครับไล่ลงมาจนถึงตลาดล่างวงเวียนช้างในปัจจุบันนะครับซึ่งไล่มาเราก็ถามคุณพ่อว่าทำไมถึงต้องย้ายลงมาตลาดล่างเพราะคุณพ่อบอกว่าเนื่องจากว่าตลาดล่างในสมัยก่อนเนี่ยท่าเรือท่าเรือจะอยู่ที่ตลาดล่างความเจริญจะอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งมันก็เป็นปลายประมาณพศสองพันห้าร้อยกว่าแล้วนะครับแล้วก็ในสมัยก่อนนั้นถ้าพูดถึงกิจกรรมที่เป็นการรวมชุมชนจริงๆเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับคน
เจริญใช่มีท่าเรือ
อืม
ที่เป็นชาวบ้านโป่งโดยแท้นะครับก็คงจะทราบดีว่าจะต้องหนึ่งปีหนึ่งครั้งชาวไทยเชื้อสายจีนในตลาดบ้านโป่งจะต้องรวมตัวกันนะฮะนั่งเรือหางยาวนะครับแล้วผมสมัยก่อนที่ผมจะตื่นเต้นมากนะเรานั่งนั่งเรือหางยาว
ข้ามไป ใช่
นั่งไปไหนฮะ
คือ
นั่งไป
นั่งไป
นั่งไปศาลเจ้าแม
ศาลเจ้าแม่
ศาลเจ้าแม่ประ
ศาลเจ้าแม่
่
ประไพ
อ๋
ไงฮะ
ไพ
นั่งไป
ฮะผมเนี่ยนะฮะนั่งเรือหางยาวมาแล้วนะฮะสมัยก่อนที่เราจะนั่งเรือหางยาวไปจำไม่ได้ว่าค่าเรือประมาณสักสลึงหรือห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับในสมัยนั้น
อ ครับ ไปกันทั้งตลาดเลยฮะ
ครับทั้งตลาดนะฮะเพราะเราจะตื่นเต้นพอเราเป็นเด็กเราจะตื่นเต้นว่าพอตรุษจีนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องไปคือกราบไหว้อาม่าพอเราไหว้ศาลเจ้าแม่เสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านโป่งทุกคนนะฮะ จะไม่นั่งเรือกลับ อันนี้เป็นเรื่องวิถีชีวิตสมัยก่อนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อ ยังไงฮะเราแบบพอไปว่าแล้วกลับยังไงครับ
ครับ ฮะ ครับ
เออ
เดินเอาฮะ
เดินกลับ
เด
เดินกิลับ
นค่ะ
<laughs> เดินกลับ
ผมจำได้ว่าเป็นเด็กๆนะฮะอายุประมาณสักไม่เกินสิบขวบเนี่ยนะฮะต้องเดินกลับระยะทางน่าจะประมาณสักห้ากิโลได้ห้า
เดินกลับ
ใช่
กิโลเมตรนะฮะในสมัยก่อนเนี่ย
ตอนนั้นทางทางเป็นเป็นทางเป็นคอนกรีตหรือเป็นทางอ๋อยังเป็นลูกรัง
เป็นทางลูกรังฮะเป็นทางลูกรังฮะสมัยก่อนแล้วเราก็จะเดินฝั่งตรงข้ามถูกไหมครับพอเราข้ามไปฝั่งโน้นซึ่งศาลเจ้าแม่จะอยู่ตรงข้ามกับ
ค่ะใช่ คนละฝั่ง
ครับ
คนละฝั่งกับบ้านโป่ง
อ่า
แล้วก็เดินฝั่งท่าผา
เสร็จแล้ว ครับเราก็จะเราก็จะเดินเลาะฝั่งเดียวกับศาลเจ้าแม่นั่นแหละครับพอมาถึงที่
อ๋อ ไปข้ามเรือจ้าง
ใช่แล้วครับข้ามเรือจ้างที่ตลาดบ้านโป่ง
อ่าอ่า ข้ามหรือจ้างค่ะ
อันนั้นคือวิถีชีวิตของคนสมัยบ้านโป่งที่เป็น
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงนั่งเรือมาไม่นั่งเรือกลับนะฮะ
คือคืออย่างนี้เขาบอกเขาบอกว่า
อยาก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 เออ
เอ่อ
เหมือนกับ
อรรถอรรถรสเพราะว่าได้เดินได้ดูวิวไปด้วยเป็นความสุขแล้วนะฮะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของชุมชนชาวจีน
แล้วไปกันทั้งชุมชน
ครับใช่ครับ
คืออาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าทำไมต้องเดินเอ่อตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนรุ่นที่สามที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะเอ่อ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปคือรุ่นคุณย่าคุณย่าเนี่ยเป็นสาวท่าไม้พงตึก
ครับ
อ่
อ่า
เป็นผู้หญิงพงตึก
า
จังหวัดกาญจนบุรี
นะคะ จะเอ่อพงตึกเอ่อเลยบ้านโป่งไปนิดเดียวเวลาจะไปพงตึกต้องลงเรือที่ท่าไม้แต่คุณย่าแต่งมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยพอคุณย่าอยู่ที่นี่มีลูกมีหลานเตี่ยเนี่ยจะบอกตลอดเวลาว่าเวลาสมัยก่อนจะกลับบ้านที่พงตึกนะเดินไป
ก็เลยบ้านโป่งไปนิดเดียวอ่า
เขาไม่ได้ไปด้วยพาหนะอย่างอื่นหรอกฮะเพราะเดินจากนี่เนี่ยไปพงตึกได้เดินไปบ้านพงตึกเพื่อที่จะไปเก็บมะปราง
อืม
อะไรแบบนี้
แต่ที่ผมงงก็คือนั่งเรือมาแต่ไม่นั่งเรือกลับนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับใช่
อ่า
เดินกลับ
เพราะว่าเขาบอ
เหมือนเหมือนเหมือนเรียก
แต่
กว่าเขาอยาก
ว่าอยากเปลี่ยน
ว่าดื่มด่ำดื่มด่ำกับ
อ่าดื่มด่ำ
อยากเปลี่ยน
ธรรมชาติดื่มด่ำกับ
ครับใช่
บรรยากาศ
ชุมชนใช่
ใช่ใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วในลักษณะของคำว่าตลาดในสมัยก่อนนะคะเหมือนอย่างที่ตลาดตรงนี้เนี่ยตลาดตรงนี้เนี่ย
ความรุ่งเรือง
ตลาดสมัยก่อนนั้นมันเป็นลักษณะสถานที่ที่คนนัดกันมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนสินค้า
ครับ
อือฮึ
ใช่ไหมคะคนที่อยู่ในสวนเอาของออกมาคนทางนี้ผลิตมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันไปมันเป็นลักษณะตลาดแบบนั้น
อืม
นะคะ
แล้วก็เป็นความเป็นเมือง
มันไม่ ความเป็นเมืองเกิดขึ้นเพราะว่ามีตลาดใช่ไหมคะตลาดโพธารามมีอะไร ถ้าถามว่าตลาดโพธารามรุ่งเรืองมากที่สุดเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นช่วงที่เรายังมีตลาดสดอยู่นะคะเรายังมีตลาดสดอยู่หรือก่อนยุคก่อนช่วงหน้านั้น แต่โพธารามมี มีโรงเลื่อยมีโรงเลื่อยใหญ่อยู่สองโรงเลื่อยนะคะริมน้ำตรงนี้ เอ่อถ้าถามว่าหมดยุค หมดยุคการค้าทางน้ำเมื่อไหร่ก็คือหมดยุคโรงเลื่อยพอโรงเลื่อยต้องยุติไม่มีการ ล่องไม้ลงมาอีกนั่นแหละจะเรียกว่าหมดยุคตลาดการค้าทางน้ำนะคะ
ลงเลื่อยนี่คือทำ
เลื่อยไม้ค่ะ
เรือเหรอฮะ
เรื่อยไม้
เลื่อย
เลื่อยไม้
ส่ง
ซุงซุง
แปรรูปไม้
ท่อนใหญ่ๆเนี่ย
สูงมาจากเมืองกาญ
แปรรูป
ซุงล่องมาจากเมืองกาญแล้วก็จะมีโรงเลื่อย
อ่า เพื่อ เพื่อที่
แปรรูปไม้
แปรรูป
แปรรูปไม้
แปรรูปไม้แล้วก็ส่งออกเป็นเป็นสินค้าอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งยังอยู่แล้วก็ดูจะเป็นลักษณะเฉพาะก็คือการใช้ ความรู้ของคนไทยคนเชื้อสายจีนที่เข้ามามีความรู้เรื่องอะไรก็ทำอย่างนั้นเช่น ทำเต้าหู้ ใช่ไหมคะทำเต้าหู้ ทำเต้าหู้ตั้งแต่สมัยก่อนทำเต้าหู้เป็นธุรกิจในครัวเรือนขายเฉพาะในตลาดจนกระทั่งมีโรงเต้าหู้ใหญ่โตแล้วนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เต้าหู้ทอดโพธาราม
อร่อย
มีชื่อ
<laughs>
<laughs> พอมาถึงก็ต้องมาหาร้านเต้าหู้ทอด
<laughs> ใช่ไหมมาจากคุ้ง
แล้วพิเศษ
ใช่ค่ะ
พยอม
พิเศษเป็นมีเต้าหู้ที่จะมีเต้าหู้ดำอีกคือพัฒนาเป็นเต้าหู้ดำ
อืม
เต้าหู้ดำเป็นยังไงฮะ
เต้าหู้ดำก็คือ
เหมือนเต้าหู้มันน่าจะขาวๆนะหรือเหลือง
ใช่ อ่ะ
เครื่องยาจีน
ไม่เลยครับไม่เลยครับอ่
อ่า
อ่า
า
ต้อง
เต้าหู้
เป็นไงครับ
ต้องถามคนทำเป็น
ใช้เต้าหู้สีขาวค่ะ ที่เขาทำเป็นเต้าหู้แผ่นสีแข็งๆแล้วอะเขาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมชนิดแข็ง แล้วก็ไปต้มกับเครื่องยาจีน มีพวกไม้พะโล้แล้วก็โป๊ยกั๊ก
ใช้เต้าหู้อย่างเดียวเหรอคะ
ครับ
ไม่ไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มีหมูไม่มีไข่
แล้วก็มีน้ำตาลทรายทรายขาวแล้วก็ทรายแดง เกลือ แล้วก็ต้มเคี่ยวไฟอ่อนๆสามวันถึงจะเป็น
ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันซึมเข้าไปในนั้น
ใช่
เต้าหู้
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้
แล้ววันหนึ่งต่อวันหนึ่งนะคะ
ครับ
ต้องเกี่ยวขึ้นมาให้เขาผึ่งลมทุกวันอย่างนี้
อืม
อ๋อ
แล้วเช้าก็จับเขาลงไปอาบน้ำใหม่ต้มทั้งวันจนถึงเย็น
อ่า
ต้มกี่วัน
สามวันถึงจะได้รับประทานได้
สามวัน
โอ้
นะบริเวณริมน้ำนี่เป็นหาดทรายหาดทรายใหญ่ ถ้าเป็นช่วงเวลาขณะนี้คือหน้าแล้งเราจะเดินข้ามฝั่งแม่น้ำได้เดิน
ยาว
อืม
ข้ามได้เลยน้ำน้ำมันตื้นนะแล้วหาดใหญ่มาก
เป็นหลายกิโลอะฮะ
แล้วคนโพธารามก็จะเพาะถั่วงอกที่หาดทราย
อ๋อ
เพาะถั่วงอกด้วยทรายธรรมชาติ
เย็นๆก็ไปตีหลุมถั่วงอก
นะฮะ เดี๋ยว
โอ
เอา
เย็น
เอากระป๋องไปขุดหลุมก่อน
้
อ่า
แล้วก็ถั่วแช่น้ำหนึ่งวัน
แล้วเอาเม็ดถั่วแช่
อืมอ่า
ไมค์ขึ้นหน่อยครับครับผม
เอาเอาเอาไอ้เนี่ยกระป๋องเหล็กอะสมัยก่อนไม่มีกระป๋องสแตนเลสไปถึงแม่น้ำก็ตั้งกระป๋องไว้ที่แช่ถั่วหิ้วมา
<laughs>
แล้วก็อีกใบหนึ่งก็ตีหลุมเป็นวงกลมๆ แล้วก็เอาถั่วงอกก็โรยลงไป หนึ่งบางๆไม่ต้องหนา แล้วก็เอาทรายอันที่เราขุดขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ยกบลงไป
กบอีกทีหนึ่ง
กบลงไปแล้วก็ไปตักน้ำจากแม่น้ำมาลดสองกระป๋อง แล้วก็เอาหนามสะ
โอ้โห
แล้วพออีกสามวันให้หลังก็ไป
ก็ไปขุดขึ้น
ได้
ถอนไปล้าง
มา
อีกแล้ว
ได้เลยล้างไม่ต้องล้างที่อื่นเลยค่ะ
อ่าก็ล้างได้
ล้างแม่น้ำนั่นเลย
ล้างแม่น้ำ
แล้วก็เอาไปขายได้
ทราบ
เพราะบ้านเราเพาะมาแล้ว
ครับ
<laughs>
โลกก็มีหมุนมีเปลี่ยนไปไม่มีสิ่งใดที่อยู่อย่างจีรังยั่งยืน ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสู่ความอาจจะถดถอยลงไปหรือเปล่าเพราะว่าในในปัจจุบันก็อาจจะมี หลายต่อหลายสิ่งที่ออกมาต่อสู้กับตลาดในลักษณะนี้เนี่ยตลาดเก่าๆก็จะมีร้านค้าปลีกข้ามชาติบ้างเอยก็ดีหรือว่าห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อซึ่งก็มีอยู่ทุกมุมเมืองความเป็นตลาด ที่ที่ในความหมายของพวกเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นโอ้โหแอร์ฉ่ำๆเย็นๆอาจจะไม่ใช่อย่างนี้
ใช่
มีความ ถดถอยหรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่มาสร้างผลกระทบกับชุมชนต่างๆหรือเปล่า
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องใหญ่นะผมดูแล้วเป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ ผมเชื่อแน่ว่า ในชุมชนโพธารามก็ดีชุมชนบ้านโป่งก็ดีเนี่ยเราก็เคยมีการต่อสู้ในเรื่องของของห้างสรรพสินค้านะครับห้างต่างชาติห้างข้ามชาติหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
นะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะรู้จักร้านสะดวกซื้อนะฮะรู้จักห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะใช่
รู้สึกว่าการซื้อโชห่วยในตลาดมันเชยใช่ไหมจะรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมฮะอันนี้คือมันเป็นปัญหาระดับชาตินะผมมองอันนี้นะมันแก้ค่อนข้างที่จะยากแต่ก็มีบางชุมชนบางจังหวัดที่เราเห็นนะเขามีการไฟท์กันในเรื่องของห้างข้ามชาติ
อืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงที่ของบ้านโป่งนี้เราเสร็จเข้าไปแล้วนะฮะ หมายถึงว่ามาตั้งกันเรียบร้อยไปแล้ว
<laughs> อ่า
นะฮะตอนนี้ก็อยู่ฮะ
ตอนนี้เซเว่นในบ้านโป่งเยอะมากแต่แต่ส่วนของตลาดคุ้งพยอมที่เรากระทบเนี่ยเนื่องมาจากว่ามีการสร้างเขื่อน
ห้างข้ามชาติ
เนื่องจากมีการสร้างเขื่อนเกิดขึ้นทำให้น้ำเนี่ยมันมันที่เคยเป็นธรรมชาติเนี่ย
อื ม
ครับ
ก็ไม่เป็นธรรมชาติไปแล้วเพราะน้ำน้ำถูกถูกจัดส่งได้เรียกว่าถูกจัดส่งได้ซึ่งน้ำที่เคยผ่านเข้าตลาดคุ้งพยอมเนี่ยไม่มีแล้วคำว่าคุ้งพยอมมันเคยเป็นเป็นภาพของคุ้งมันหายไปเออจากศาลเจ้าแม่เคยมาแล้วก็เข้าคุ้งพยอมมันหายไปทำให้ตลาดคุ้งพยอมตรงเนี้ย
หายไปแล้ว หายไปแล้วหายแล้ว ใช่หายหายไปแล้ว
ไม่มีการค้าทางด้านน้ำเกิดขึ้นมันก็เลยเริ่มที่จะเป็นทางรถแล้วทำให้ตลาดอย่างอย่างที่คุณอย่างคุณสุภัฒน์ที่เราประสบคือว่ามีร้านเซเว่นเกิดขึ้นมีห้างใหญ่ๆเกิดขึ้นยิ่งร้านค้าปลีกร้านค้าโชห่วยทำให้มันถดถอยลงไป แต่ว่าการมีเขื่อนไม่ใช่ทำให้เอ่อการค้าหายไปแต่ว่ามันทำให้คนที่มีอาชีพทางด้านการเกษตรเขาเขาอยู่ได้ไงคะ
อืม
ใช่ใช่ฮะ
อาจารย์
มันเพียงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันเปลี่ยนรูปแบบไป
เปลี่ยนวิถี
อ่า
รูปแบบ
นะวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ
ชีวิตเปลี่ยนรูปแบบไป
โพธารามที่ได้สองจุดนะก็คือเรื่องหาดทรายนี่ชัดที่สุดเพราะมีการดูดทรายไปแล้วก็ไม่มีทรายใหม่มาลง
ครับ
อันที่สองที่โพธารามดังมากคือตลาดล่างเนี่ยโพธารามเป็นแหล่งน้ำปลา
อืม
มีโรงน้ำปลาใหญ่ๆขายทั่ว
อ่า
น้ำปลาปลาสร้อยอืม
ประเทศเลยนะ
อืม
น้ำปลาใช้แม่น้ำปลาปลาสร้อยใช้ปลาในแม่น้ำนี่แหละเป็นหลัก
ใช่
อืม
พอไม่มีเขื่อนปุ๊บปลาสร้อยหาย
ปลาก็ไม่ค่อยมีอืม
ไม่มีเลยตอนนี้โรงน้ำปลายังอยู่บางบางโรง
วิถีชีวิตคนเปลี่ยนอย่างที่ญาติโกโหตู่บอกตรงนี้มันเป็นคลองสมัยก่อนเวลาหน้าน้ำโพธารามน้ำท่วมสี่ครั้งต่อปีเป็นอย่างต่ำ
อ่าฮะ
ครับ
นะคะเป็นอย่างต่ำปีละสี่ครั้งพอหน้าน้ำมีคลองตรงนี้คำว่าปลาลักกล้วยเนี่ยคุณต้องเห็นคุณต้องเห็นปลาเวลามันอยู่ในน้ำมันอยู่ริมตลิ่งแล้วมันก็ลอยตัวขึ้นมาเหมือนกับกล้วยรากของต้นกล้วยจริงๆ
อ่า ปลาละกล้วยปลาหมู อ่า
อืม
มันถึงชื่อปลารักกล้วย
อืม
นะคะ
ผมชอบทานนะแต่ไม่รู้ว่ามัน
เอามาทอดอร่อยมาก
โอ้
<laughs> เวลาเวลามันเป็นๆอยู่ไม่เคยเห็น
ย
<laughs> อ่า
สมัยสมัยเด็กๆอะนะคะพอเวลาเย็นสี่โมงเย็นพี่สาวเขาก็จะก่อไฟหุงข้าวเขาก็บอกแล้วว่าไปยกยอไปยกยอคือตั้งกระทะรอเรายกสองทีก็ได้ปลากินแล้ว
อืม อืม
สมัยก่อนวิถีชีวิตมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันเปลี่ยนเมื่อธรรมชาติเปลี่ยนเมื่อวิถีชีวิตคนเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งเช่น
ครับ
การเกษตรก็พัฒนาไปใช่ไหมคะสมัยก่อนสมัยก่อนเราก็จะ
ใช่ใช่
คือมีมีทั้งจุดด้อยแล้วก็จุดที่ดีก็คือพอมีเขื่อนก็มี
ไม่มี จุดที่ดี มี
น้ำแม่น้ำ
การได้
การเกษตร
การเกษตรต่างๆ ก็อาจจะดีขึ้นแต่การ
ใช่ฮะ
เออ
ค้าเนี่ยจะซบเซาลงมานะเดี๋ยวเราต้องพักสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมาดูในการพยายามต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่มีการค้าขายอย่างย่านของคนจีนที่มีตลาดมีความเป็นเมืองเนี่ยพอมันเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะสามารถต่อสู้กับโลกที่มันหมุนไปได้อย่างไร
ก็ซบเซาลงไป
และจะรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมอย่างที่เราเห็นอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ